โอ้ยมีปลาเต็มไปหมดเลยค่ะ สวยมากค่ะ ดูสิคะ อุ้ยเอามาให้เพื่อนๆชมนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ ปลาสวยงามสีส้มสีเหลือง สีขาวอุ้ยสวยจริงๆค่ะ สวยมากๆค่ะ
มาหนูไม่เข้าห้องน้ำก่อนนะ
สวยมากๆเลย สวยจริงๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอามาให้ชมนะคะ ที่นี่พัทยาค่ะ ที่นี่ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารแม่บุญหนึ่งนะคะ ก็ อยู่ในเขตพัทยาค่ะ สวยงามมากนะคะ ดูสิคะปลาเต็มไปหมดเลย ปลาสีสวยค่ะ สีสวยจริงๆค่ะ สีส้ม สีเหลือง สีขาว อุ้ยสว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 ยมากๆเลย น่ารักมากๆเลย สวยมากๆเลยค่ะ สวยจริงๆค่ะ ที่นี่ก็ไม่ไกลนะคะ กลุ่มเกษมการค้าสาขาชลบุรี สวยจริงๆค่ะ เอามาให้เพื่อนๆชมนะคะ ปลาสวยค่ะ ปลาสวยงามค่ะ สวยงามจนไม่อยากจะกินล่ะค่ะ ไม่อยาก <laughs> ไม่น่ากินหรอกค่ะ สวยงามมากค่ะ เอาไว้ชมค่ะ เอาไว้ชมสวยๆ โอ้ย สวยจริงๆเลยลูกเอ้ย สวยจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไง สวยมากๆเลย สวยสวยสวย ดูสิคะแต่ละตัว อาปากวับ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 อาปากวับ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  <laughs> อาปากหวอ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  โอ้โห น่ารักมากๆ เฮ้ยน่ารักจริงๆ น่ารักน่ารัก ไม่รู้จะบรรยายยังไงในความน่ารักของปลานะคะ สวยของปลาสวยสวยสวย สวยจนไม่รู้จะบรรยายยังไง สวยจริงๆ สวยจริงจัง สวยจังๆ สวยจริงๆ สวยๆ น่ารักมาก ค่ะเพื่อนๆค่ะ ถ้ามีโอกาสแวะมา เที่ยวพัทยาก็มาที่นี่ไม่ผิดหวังเลยค่ะ อาหารอร่อย เป็นสวนอาหารนะคะ อาหารอร่อยธรรมชาติสวยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ก็เอามาฝากเพื่อนๆนะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวพัทยาก็ สอบถามคุณย่าได้นะคะ เรื่องว่าจะไปเที่ยวตรงไหนนะคะ คุณย่าก็แนะนำได้เป็นบางส่วนนะคะ คุณย่าก็ยังรู้ไม่มาก แต่ว่าก็พอแนะนำได้บ้างนะคะ สำหรับทริปนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆชมนะคะ ที่นี่ร้านอาหารแม่บุญค่ะ แม่บุญค่ะนะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า